ผลผลิตรวม สามตันครึ่งเอ่อรวมรายได้นะครับประมาณแสนสามกับพื้นที่ที่ไม่ถึงหนึ่งไร่เฮ็ดนาสิบไร่นี่บ่สู้พริกกับพริกบ่พอหดไร่
เออ
รายได้หลายกว่าอีก
เออ
พริกปลูกแล้วสองเดือนพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตสองเดือนเห็นเงินเลยงัวเลี้ยงอ้ยู่สองปี
โอ
สวัสดีครับ ชมพู่สมชายครับ ครับผม
ครับผม อันนี้พริกนี่เขากล้ามาโดนยังครับนี่
เอ่อได้เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่ง
พร้อมพร้อมลงปลูกยังครับ
แมนครับพริกเอ่อต้นกล้าพริกหนึ่งเดือน พร้อมที่จะลงปลูกแล้วครับ
ตอนนี้สายพันธุ์หยังครับ สายพันธุ์หยัง
อัมพวาครับ อันนี้
อัมพวา
ครับผม
กล้าไว้ทั้งหมดกี่ถาดครับนี่
หกสิบถาดครับ
หกสิบถาดหกสิบถาดปลูกได้กี่ไร่
ปกตินี่หนึ่งไร่จะใช้สี่พันห้าร้อยต้น
หนึ่งไร่สี่พันห้าร้อยต้น
แมนครับ แต่ว่าทั้งนี้เตรียมไว้หนึ่งไร่ตัวนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเนาะมันมันก็มีอันอันบ่งอกนำจังซี่นะครับแม่น
ครับ อ่า อ่ามันมีตัว เอ่อตัวบองงอกน้ำตัวแมงกินน้ำ
แม่นครับแม่นครับ บางเทื่อก็มีต้นไม่สมบูรณ์บ้าง อืมประมาณนี้นะครับ
อืม ถาดหนึ่งมีจากต้นครับ
หนึ่งร้อยสี่ต้นครับ
อ๋อ ถาดหนึ่งมีร้อยสี่ต้น
แม่นครับ
อืม
เพราะว่าอ่านี่ครับนึงด้วยครับ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้พอเสียฐานนี่คือว่า อัตราการตายนี่ มันจะน้อยมาก
ครับ
มันบ่คือแต่เฮาสิไปเพาะหว่านเสียแปลงคือผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดแตะกี้เนาะแล้วก็ลกลกหกไปปลูก
อ่า ครับ อ่า
อันนั้นมันตายหลายครับ
แมนครับ อ๋อเป็นจังสั้น
<laughs> บางเทื่อมันตายหลายบางทีเฮาก็เสียเวลาต้องไปซ่อมอีก
ครับคือว่า
จังซี่ครับ
ตัวนี้คือเอาลงดินลากมันเดินต่อได้เลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ อันนี้คือรากพร้อมเดินเลยครับ ตอนนี้
อืมครับผม ตอนนี้เขาพร้อมที่ลงแปลงมือใดครับ
อ่าอีกเจ็ดวันครับ จะลงแปลง
อีก อีกเจ็ดวันเขาจะลงแปลง ตอนนี้เขาเขาเตรียมเตรียมแปลงแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ เตรียมแปลงไว้แล้ว
โอ
ครับ ตอนนี้นักไถเดี๋ยวมืออีกจักสองสามมือทำเพิ่นไปปั้นแล้วก็พร้อมที่สิยกล่อง
้ อ๋อพร้อมจะลงยกล่อง
นะครับ แม่นครับยกล่องเขาก็สิวาง <coughs> เอ่อใส่ปุ๋ยคอกนะครับวางสายระบบน้ำหยด
อืม
นะครับ ก็เลยต้องใส่เวลาอีกประมาณเจ็ดวันพริกปลูกแล้วสองเดือนพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตในรอบแรก
เจ็ด โอ้ สองเดือน
สองเดือนเห็นเงินเลย
โอ
<laughs> งัวเลี้ยงอ้ยู่สองปี
<laughs>
มันเก็บได้โดนปานใดครับ
หมายถึงระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิต
เก็บ แมน
จังซี่บ่ครับ เก็บได้อยู่ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
แม่นครับ
โอ้
สี่เดือน
เก็บแต่ละล็อตนี่มันได้หลายปานใด
เอ่อแต่ละรอบนี้เอ่อคือว่าไอ้พริกนี่รอบแรกสิบ่ค่อยหลายนะครับ
ที่ปลูกอยู่น่ะ
รอบสองสิหลายขึ้นเรื่อยๆรอบสามถึงจะสิหลาย เพราะว่าเขามีการแตกทรงพุ่มไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
แตกทรงพุ่ม
ก็คือว่ามันมันสิ
แม่นครับ งานมันหลายขึ้นไปเรื่อยๆนะ มันแตกมันออกยอดไปเรื่อยๆประมาณนี้
มันสิ ค่อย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 ๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
แม่นครับเขาก็สิเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หลายขึ้นหลายขึ้น
อืมเขาขายเขาขายทางไหน
เอ่อมีเรือล่มแล้วก็มีอยู่ทั้งเอ่อ บ้านอาวอยนะครับเนาะก็คือว่ามีอันกลุ่มสมาชิกแต่เฮาเนี่ยนะครับอ่าช่วยกันเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะเพราะว่าสิรอแต่ของทางนี้ผู้เดียวนี่จังแต่ก็บ่ทันแท้นะครับ
อืม
อ๋อก็คือว่า
ก็มีกลุ่มในกลุ่มสมาชิกของแต่เฮา
คือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี่เป็น
แม่นครับ
ผู้ซอยในการขายหาตลาดนำ
แม่นครับเพิ่นก็ปลูกเพิ่นก็ขายของเพิ่นคือกันก็ขายไปนำกันนี่แหละครับ
อ๋อแล้วก็ อืมก็คือว่า
อืม
เพราะว่าเนาะคนเดียวบ่ทันแท้เพราะว่าผมอันมีความเอ่อทางตลาดนี่ต้องการหลาย
ต้องการสูง
พี่ชมพู่เนี่ยมีแปลงพริกปลูกอยู่ตอนนี้จักไร่กว่าครับ
เอ่อเกือบๆไร่นะครับ
เกือบเกือบไร่เนาะ
แม่นครับแต่ว่ามันเกิดความเสียหายเพราะว่าฝนตก
โอ้ อืม
ครับหลาย <laughs> น้ำท่วมน้ำ
อ๋อน้ำท่วม
เอาแล้วตอนนี้คือพังหมดเลยป่ะครับ
ท่วม
พังแล้ว
แม่นครับเพราะว่ามัน้เป็นเชื้อราขึ้นมาทั้งแปลงเลย
โอ
อืมอ่ะ
บ่ได้เก็บผลแล้ว
บ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเราไปดูกันจักหน่อยเนาะ
เพราะว่าเสียดายแรงพริกดกเดะนี่มื้อนี้เต็มเลยนี่
เออ นี่
สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรอะ
เกิดจากความชื้น
ความชื้นบ่
ในแปลงเพราะว่าน้ำนี่มันมันขึ้นมาพี้เลยได
อ๋ออ๋อ
ในในอันคูข้างบนนี่มันมันมันสิเป็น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 ตมเลยนะเป็นขี้ตมเลย
อ๋อมันเป็นมันเป็นตมเลยนะ
แม่นครับ
ป๊าด
เพราะว่าน้ำเขาปล่อยมาจากฝั่งพู้นบัดนี้มันดันขึ้นมาจากสระใหญ่น่ะ
อา
น้ำมันดันขึ้นมา
เออ
เฮ็ดอิหยังมันมันบ่ได้เลยมันเฉา
เราเก็บบ่ได้เลยบ่นี่
บ่ครับเก็บไปขายบ่ได้เก็บไปเก็บไปตำแจ่วมันเลือกเก็บเอาได้อยู่
อืมแสดงว่าเสียหายเบิดแปลงเลยตั่วเนาะ
แม่นครับเสียหายทั้งแปลงเลยตรงนี้
มันมันสิหายบ่นี่แบบนี้
ไม่หายแล้วครับ
บ่หายเลยบ่
แม่นครับจะไม่หายแล้ว
ต้องรีบปลูกมาอย่างเดียว
แม่นครับต้องรื้อปลูกใหม่อย่างเดียว
คือถ้าเราตัดต้นออกให้มันปลงอีกบ่ได้บ่
ตัดต้นโป่งอีกใหม่ได้บ่ได้ได้ครับแต่ว่าเขาสิแตกแตกแหนงขึ้นมาใหม่เนาะ
เออ นั่นแหละ อามันแตกใหม่นะเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเลยนะ
เขาใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วกว่าเขาจะ
ปลูกบ่
กว่าแล้วกว่าเขาจะติดลูกแล้วลูกก็จะออกเม็ดหน่วยมันสิบ่งาม
อ๋อหน่วยสิบ่งามส่ำส่ำเราปลูกต้นใหม่
แม่นครับ แม่นสิบ่งามส่ำปลูกต้นใหม่อาจสิใช้ระยะเวลาส่ำกันล่ะแต่ผลผลิตมันสิเกิดความแตกต่างครับหน่วยมันสิบ่งาม
อ๋อ อ๋อ ปลูกมาจักเดือนแล้วต้นนี้
อ่าตัวนี้บ่ครับปลูกวันที่ยี่สิบหกเมษา
สิบหกเมษา
แม่นครับ
เก็บผลผลิตได้หลายปานใดครับ
อ่าอยู่นี่เนาะ
ครับ
ผลผลิตรวม
รวม
สามตันครึ่ง
สามตันครึ่ง
แม่นครับกับพื้นที่ที่ไม่ถึงหนึ่งไร่
เก็บเก็บได้เก็บจักเดือน
เอ่อทางนี้เก็บเอ่อปลูกตั้งแต่ไอ้เมษาเนาะพฤษภามิถุนาเริ่มเก็บยี่สิบแปดมิถุนาเก็บกรกฎาสิงหา
แม่น อา
กันยา
เออ
นี่ล่ะเดือนนี้ล่ะบ่ได้เก็บทางนี้เก็บได้แค่สามเดือนเพราะว่าพริกมันเป็นจั่งซี้
ก็ได้เดือนละตัน
โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ย
เฉลี่ย ได้เดือนละตัน
แม่นครับ
แล้วรายได้รวมนี่
อ่ารายได้รวมนี่คือว่าพริกนี่เอ่อตันละสี่หมื่นสามสี่สิบสองแสนสอง
แสนสองแล้ว
แสนสอง แสนสองภายใน
สามเดือน
สามเดือนบ่เต็ม
แม่นครับ
เพราะว่า
เดือน เดือนที่สามบ่เต็ม
เดือนที่สามเดือนสิงหานี่เก็บบ่เต็มเนาะ
กันกันยา กันยา
เอากันยา
เดือน เดือนกันยาเก็บเก็บบ่เต็มเดือน
กันยาตุลาอ่าตุลา
อืม
เออครับ
เพราะว่าพริกมันเกิดน้ำมันท่วมก่อน
แม่นครับ
อืม นี่แสดงว่าคัน คันเราบ่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนี่ก็ยังสิได้เงินอีกหลายเติบ
ได้อีกหลายครับ ได้อีกหลาย
ได้อีก
แล้วพริกตอนนี้คือมันขึ้น
อืม
ขึ้นราคาแล้วนำ
ราคาขึ้นแล้วนะ
แม่นครับ ราคาขยับขึ้น ได้ยินหมู่ไอ้เพิ่นว่าทาง อั่น บ้านทางพู้นเพิ่นว่ามันจะขยับขึ้นอยู่ที่ห้าสิบ
ห้าสิบ
แม่นครับ ในช่วงเกี่ยวข้าวเราจั่งซี้นะครับ ในช่วงนี้ใกล้สิเกี่ยวข้าว ช่วงเกี่ยวข้าวจั่งซี้ ราคาพริกจะขยับขึ้น สิเป็นทุกทุกปี
มันเป็นเพราะสาเหตุหยังบัดนี้รู้บ่
บ่รู้คือกัน
สาเหตุน้ำท่วมนี่แหล้วผมว่า
สาเหตุสงสัย
เป็นเพราะว่าน้ำท่วมพริกได้รับความเสียหาย
แม่น เพราะว่าหลายหลายหลายหม้องเนาะ
ก็เลยราคาสูง
น้ำท่วม
อ่า
ครับถึง
โอ้
ถึงน้ำบ่ท่วม ถ้าฝนตกซุมื้อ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  ความชื้นสูงในแปลง
อ่า
พริกก็บ่มักแฉะแรงเดะ
บ่มักอีก
เหลืองคือกัน ใบร่วง
ลวกอ๋อ
แม่นครับ เพิ่นสิใบร่วงเลย เพิ่น พริกนี่สิบ่ชอบดินแฉะ
เป็นไปจั่งซั้น
แม่นครับ
แล้วการลงทุนเดะ
อ่า การลงทุนในหม้องนี้เนาะครับเนาะ จะมีสายน้ำหยด มีพลาสติกคลุมนะครับ
อ่า
อ่า จะลงทุนอยู่ที่หมื่นสอง
ลงทุนทั้งเบิดนี่หมื่นสอง
แม่นครับ เพราะว่า เอ่อ มีการซื้อต้นกล้า พลาสติกคลุมสายน้ำหยด
ครับ ครับ
นะครับ อันเราก็ใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
แม่นครับ
กับปุ๋ยอินทรีย์
ครับ แม่นครับ
ปุ๋ยอินทรีย์เลย อืม สารฆ่าแมลงหยังบ่ได้ใช้
บ่ครับ บ่ได้ใช้ เพราะว่า เอ่อ ส่วนมากนี่สิเป็น ใช้เป็น เอ่อ มันก็สิมีเอาปูนขาวละลายน้ำมาพ่นนะครับเนาะ เพราะปูนขาวนี่มีความเป็นด่างนะครับ
อ่า
พวกแมลงต่างต่างที่มารบกวนนี่สิบ่ชอบ พวกเพลี้ย พวกไรต่างต่างจะไม่ชอบ
อ๋อก็คือเรา
แม่นครับเพราะว่าถ้าเรา เราบ่ได้ฆ่าเขาดอก เขามาจั่งซี้เขาก็สิอาจ อาจสิเกิดแบบการระคายเคือง
อ๋อ
อ่าในใน ใน ในตัวของเขา เขาก็สิหนีออกไป
ครับอ๋อ
ครับ
คือเราใส่อินทรีย์
แม่นครับ
คุ้ม คุ้มบ่
คุ้ม คุ้มมากมาก <laughs> ครับ
บ่คุ้มคักเลยแม่นบ่
คุ้มคักคักเลย อันนี้ก็
อาชีพเอา เดี๋ยวขอถามอีกอาชีพหลักที่แรกเอา
ก็เป็น เอ่อ เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
กับทำนา
อ่าบัดทีนี้พอมาเจอตัวนี้บัดทีนี้
นะครับอันมาเจอตัวนี้นี่ โอ้ย
เจอตัวนี้เป็นหลักบ่บัดนี้
แม่นครับ ตัวนี้แล้วสิเป็นหลัก
งัวงัวสิเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
งัวก็ยัง ก็ ก็ยังเลี้ยงอยู่ครับ แต่สิเลี้ยงน้อยลง
อ๋อสิขายงัว
เพราะว่าสิ สิบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งพอปานใดสิคันหลายตัวจั่งซี้ ตอนนี้ก็มีอยู่สิบสองตัวเนาะ มันก็ดูแลบ่ค่อยอันนี้นะ แต่สิมาเบิ่งแปลงพริกอีก แล้วก็แปลงพริกใหม่ที่สิเตรียมลงอีก
อ่า อ่า
ครับ
ก็เลยสิเอาพริกนี่เป็นหลักเลย
เอาพริกเป็นหลัก
เพราะว่ามันได้เงินซุมื้อ
แม่นครับ เฮ็ดนาสิบไร่นี่บ่สู้บักพริก บักพริกบ่พอฮอดไร่
เออ
รายได้หลายกว่าอีก
เออ
อืม
เฮ็ดนานี่ขายข้าวได้บ่ไร่ละห้าพัน
ครับ
สิบไร่ได้แค่ห้าหมื่นเอง
ครับ
อันนี้พริกไม่ถึงไร่
ครับ
ได้แสน แสนสามถึงแสนห้าเนี่ยครับ ประมาณนี้ล่ะ
โอ้ถ้าแม่นเราได้เก็บอีกมันได้พุ่นละตกเกือบสองแสนพู้นเดะเนาะ
แม่นได้อีก แม่นครับ ได้หลายได้หลายพริกนี่
เพราะว่าพริกนี่มันยังดกอยู่
แม่นครับ
อ่าท้ายนี้ก็อยากให้ฝากถึงพี่น้องที่ก็ชมอยู่
อ๋อ ครับผม ได้เลยครับ เอ่อ ทางนี้เองก็เป็นเกษตรกรรายใหม่คือกันเนาะครับเนาะ ที่แรกนี่เฒ่าพ่อเพิ่นบ่เชื่อเลยเดะว่า อิหยังบักพริกอิหยังคือจั่งสิปลูกยกคูขึ้นเทิงเทิงจั่งซี้ เลาเห็นแต่ อั่น เฮ็ดให้มันเป็นหลุมหลุมแหน่จักหน่อยแล้วก็ปลูกสมัยแต่กี้เลาว่า การให้น้ำสิให้จั่งใด โตสิรดจั่งใด ทางนี้เลยว่าพ่อมันมีวิธีการ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง พ่อเพิ่นก็เลยว่า อ้าว ในเมื่อลูกอยากเฮ็ด ลูกอยากลงทุน เออ พ่อก็สนับสนุนนะครับเนาะ มันก็เลย นี่แหละก็คือ ก็ เอิ่ม ก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของครอบครัวนะครับ สำหรับเกษตรกรรายใหม่นี่บ่ต้องย้านนะครับ กับการที่สิ เอ่อ เจอหรือทำสิ่งใหม่ใหม่ ถ้าแต่เรามัวแต่กลัว หรือว่าบ่ เอ่อ บ่กล้าตัดสินใจที่สิเฮ็ดสิ่งใหม่ใหม่นี่ คุณก็จะย่ำอยู่กับที่
ครับ
นะครับเนาะ เลยอยากฝากไว้ว่ากับสิ่งใหม่ใหม่ที่ เอ่อ สิเฮ็ดก็คือ
ไม่ต้อง
ลองเลย
ไม่ต้องกลัว คือลงมือทำเลย
แม่น ลองเลย
จะผิดจะถูกค่อยว่ากันทีหลัง
แม่นครับ
ขอให้เราได้ลงมือทำแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ขนาดว่าทางนี้เฮ็ดเทื่อแรกเลยเดะนี่พริกนี่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อา
อ่า ครับ พ่อแม่เพิ่นก็ โอ้ ดีใจนำลูก
ครับ โอเคครับ ก็ทุกอย่างก็เพิ่นบอกไว้แล้วเนาะครับ พี่น้องเนาะ ถ้าอยากเฮ็ดก็ทำตามได้เลยบ่ต้องย้าน ลงมือเฮ็ด เฮ็ดก่อน แล้วเราสิรู้ปัญหาทีหลังนะครับ คือสำเร็จบ่สำเร็จขึ้นอยู่กับเริ่มต้น การเริ่มต้นครั้งแรกเท่านั้นเองครับ
ครับ
ก็คือ
ลงมือทำคือคำตอบ
แม่นครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้รู้แล้วว่าพื้นมันต่ำต้องถมเพิ่มแล้วนะนี่
<laughs>
นี่คือแต่เรารู้แล้ว ที่แรกแต่เราบ่รู้
อา
ที่แรกว่าว่า เออ มันสูงเติบแล้วนะ ว่าน่าสิได้แล้วระดับนี้
ครับ นั่นแหละโอเคครับ
อ่าครับ
คือการลงมือทำ
<chuckles> แม่นครับ
ต้องลงมือทำเท่านั้นถึงจะรู้ ถ้าเราบ่ลงมือทำเราก็ได้แต่คิด เออ มันเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ เลยบ่รู้หยังเนาะครับ ก็
แม่นครับ
นี่แหละครับ คือลงมือทำแล้วเพิ่นก็ประสบความสำเร็จแล้ว เพิ่นถึงจะขยายต่อไปอีก โอเคเนาะครับเนาะ ถ้าไผอยากเรียนรู้อยากศึกษาหยังก็เข้ามาได้บ่ครับ
เข้ามาได้เลยครับ
อ่า
พร้อมที่สิให้ความรู้ครับ
อ่า ทางติดต่อได้ทางไหนครับ
อ่า เบอร์โทรนะครับ
ครับผม
ศูนย์แปดสี่ เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เจ็ดเก้าเก้า ครับ
คลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ